รอดตายแล้ว เกิดขึ้นมาแล้วสองใบไม่ตายแน่นอน ขอบคุณมากๆ นี่ค่ะวันนี้มาเยี่ยมชม ต้นหอมนะคะ พร้อมจะเก็บกินได้แล้วค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะไปชมที่เราปลูกผักคะน้านะคะ เรากล้าเม็ดผักคะน้าไว้หลังบ้านจะดูว่ามันแตกมันงอกขึ้นไหม แต่หอมนี่สวยมากเลยค่ะ ย้ายมาไว้หน้าบ้านได้รับแดดพอเหมาะและก็สวยค่ะ อ้าวเนม ใส่เสื้อ โอ้ยลูกสาวแม่ เนม แน่นติ้วเลยเหรอลูก ฮะ พี่ปุ้ยซื้อเสื้อมาให้ใหม่แน่นเลยเหรอลูก ไหนแม่ดูซิ ไหนนั่งให้ดูหน่อยนั่งได้ไหมลูก มันแน่นเกินไปไหม เดี๋ยวแม่จะเอากรรไกรตัดตรงช่วงคอให้นะลูกนะ นั่งสิ นั่งลงสิ นั่งได้ไหม นั่งลงหน่อยมันนั่งได้ไหม นั่งลงดูสิ แม่จะดูให้ มานี่ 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 นี่ มานี่ มาจับดูคอหน่อย นั่งลง โอเค อุ้ย คอแน่นเลยลูก เดี๋ยวแม่ อุ้ย แน่นเลย แน่นมากเลยลูก แน่นมากเลย โอ้ กระรอก กระรอกเต็มเลย กระรอกเต็มเลย ฮะ อ๋อ ให้แม่ดึงให้ เดี๋ยว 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 แม่ดึงให้นะคะ แต่ไม่ได้ดึงออกนะลูกนะ ใส่ไว้มันหนาว อ่ะ เสร็จแล้ว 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 เสร็จแล้วสวย อ่ะ ยิ้มหวานให้แม่หน่อย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน อ่ะ ยิ้มหวานก่อน ยิ้ม โอ้ย ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้หน่อย ยิ้มหวานให้ชื่นใจหน่อย โชว์ลิ้นยิ้มหวานเร็ว โชว์ลิ้นยิ้มหวาน ยิ้ม อุ๊ย ตีบทเศร้าเลยเหรอลูก วันนี้มันเศร้ามากเหรอ ใส่เสื้อแน่นไป ใช่ไหม แน่นมากเลย โอ้ย อ่ะ ยืนขึ้นได้แล้ว ยืนขึ้นได้แล้ว แม่ไม่ถึงนะ แม่อยู่ข้างบน แม่ไม่ถึง ยืนขึ้นมานี่ มานี่เร็ว ยืนมา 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 แม่จะดูข้างหลังให้ ยืนก่อน ฮัลโหล มันยังไม่มาใช่ไหม ฮัลโหล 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 มานี่หน่อย ฮัลโหลยังไม่ตื่น เสื้อ แน่นไป ให้พี่ปุยพี่มุกซื้อให้ใหม่นะลูกนะ เอา เอ้ยเอ้ย มันคอแน่นนี่เดี๋ยวแม่จะเอากรรไกรตัดตรงนี้ให้ อุ้ยลูกฉันใส่เสื้อแน่นจังเลย แต่อุ่นนะลูกนะ แต่อุ่นนะ ไปเดินสิ <laughs> เดินสิ เดินสิ เออ สวยสวยสวย นั่งลงอีก นั่งลงอีก นั่งลงอีกแม่ดูให้ใหม่ นั่งลงอีกค่ะ นั่งลง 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 ไหนไหนมานี่ มานี่ มานี่ก่อน จะดูข้างหลังให้ เออ ถ้าเวลาบอกนั่งไม่นั่งนะ ต้องเดินอีกหนึ่งรอบก่อนนะ ใช่ไหม ตีบทเศร้า เศร้าจังเลย เศร้าจังเลย เช็ดหูให้ไหม เอาไหม กลับบ้านก่อนนะ แม่ไปทำงานกลับมาแล้วแม่จะเช็ดหูให้นะคะ นะ นะ นะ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 เอาลูกไป ไปเลย ไปเลย ไม่มีอะไร เดี๋ยวฮัลโหลยังไม่ตื่น เดี๋ยวแม่ไปเอาขนมให้นะ นะนะนะไป บายบาย ยิ้มให้หน่อย ยิ้มให้หน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> เนม ว่าจะทำคลิปผัก ได้คลิปน้องเนมเลย นั่งลงแล้วยิ้มให้หน่อยลูก เนม ไว้ เนม ยิ้มให้หน่อย ยิ้มสวัสดีหน่อย เนม เนม นั่งลง นั่งลงแล้วยิ้มหน่อยลูก นั่งลงยิ้มหน่อย นั่งลงยิ้มหน่อย นอนลงก็ได้อะ อู้ยดูหาง โชว์ก้น โชว์หุ่น ไปลูกไป หันมายิ้มหน่อย อ่ะอีเหมียวก็ร้องแล้ว เหมียวก็อยากออกแล้ว เดี๋ยวไปดูฮัลโหลนะคะ